คุณเคยสงสัยไหมว่า ปลาบางชนิดบนโลกทำไมราคาถึงพุ่งสูงจนแตะระดับหลักแสน วันนี้เราจะพาคุณไปดู เก้า อันดับปลากินได้ ที่ราคาแพงที่สุดในโลก ที่แต่ละชนิดไม่ใช่แค่อร่อย แต่คือสัญลักษณ์ของความหายากและความพรีเมียมสุดขีด บอกเลยว่าอันดับที่หนึ่งจะทำให้คุณคาดไม่ถึง อย่ากระพริบตาแล้วดูให้จบคลิปนี้ รับรองว่าคุณจะทึ่งแน่นอน อันดับที่ เก้า ซอกอายแซลมอน หรือแซลมอนเนื้อแดงสดที่หลายคนรู้จักในชื่อเรดแซลมอน ไม่ได้โดดเด่นแค่สีสวยหรือรสชาติที่เข้มข้น แต่คือปลาป่าที่มีเส้นทางชีวิตน่าทึ่งที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันเกิดในลำน้ำจืดใสสะอาด ก่อนจะว่ายลงทะเลเติบโตในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ แล้วว่ายย้อนกลับเส้นทางเดิมอย่างแม่นยำ เพื่อมาวางไข่ในบ้านเกิดของตัวเอง ช่วงผสมพันธุ์ ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสด หัวเขียวเข้ม เป็นสัญลักษณ์ของการทุ่มพลังครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นวงจรชีวิต เนื้อของซอกอายแน่น เฟิร์ม รสเข้ม ไขมันกำลังดี ทำให้เหมาะกับการย่าง กริล รมควัน หรือทำซาชิมิ และยังคงสีแดงสวยแม้ผ่านความร้อน ความพิเศษทั้งหมดนี้ทำให้ราคาค่อนข้างสูง ในไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสะท้อนทั้งฤดูกาลจับที่สั้น ความไม่แน่นอนของธรรมชาติ ต้นทุนประมงสูง และความต้องการจากตลาดญี่ปุ่น สหรัฐ และยุโรปที่แย่งซื้อในเวลาเดียวกัน ผู้คนหามากินไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เพราะโภชนาการจัดเต็ม มีโอเมก้า สาม โปรตีนคุณภาพดี และสารแอสตาแซนทินจากธรรมชาติ รวมถึงเรื่องเล่าความยั่งยืนของการประมงที่ควบคุมอย่างเข้มงวด เมื่อเข้ามาในไทย กระแสอาหารญี่ปุ่นยิ่งผลักให้ซอกอายเป็นปลาป่าที่ทั้งอร่อย มีคุณค่า และมีเรื่องราวชีวิตที่ผู้กินสัมผัสได้ทุกคำ อันดับที่ แปด ปลาโดเวอร์โซ ปลาพื้นทะเลเนื้อขาวที่เชฟยุโรปยกย่องว่าเป็นสุดยอดปลาเนื้อขาวคลาสสิก รสละมุน กลิ่นทะเลบางเบา และเนื้อที่แน่นแบบยืดหยุ่นไม่แตกและง่าย ทำให้เป็นหัวใจของเมนูระดับตำนานหลายๆเมนู ปลาชนิดนี้เติบโตช้า อาศัยในน่านน้ำเย็นของช่องแคบอังกฤษและทะเลเหนือ ต้องการพื้นทะเลสะอาดและคุณภาพน้ำที่นิ่ง เพราะมันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ จึงถูกจับภายใต้โควต้าอย่างเข้มงวด และต้องผ่านการคัดแยกอย่างประณีตตั้งแต่ท่าเรือจนถึงห้องครัว เนื้อของปลาโดเวอร์โซ คือเสน่ห์หลัก ละเอียด ฟูนุ่ม แต่คงตัวดี ทำผิวให้กรอบ เนื้อให้ฉ่ำได้ง่าย เชฟจึงหลงรักเพราะควบคุมบนกระทะได้ง่าย และเข้าคู่กับซอสคลาสสิกแบบเนย เลมอน หรือไวน์ขาวอย่างลงตัว ราคาสูงก็สมเหตุสมผล ปลาโดเวอร์โซคุณภาพดี หนึ่งกิโลกรัมแตะราว สองพัน บาท เพราะเป็นปลาป่าที่มีปริมาณจำกัด ใช้โลจิสติกควบคุมอุณหภูมิตลอดเส้นทาง และมี demand สูงจากร้านไฟน์ไดนิ่งทั่วโลก ผู้คนจึงยอมจ่ายเพื่อสัมผัสความเรียบง่ายที่สมบูรณ์แบบ รสสะอาด เนื้อมั่นคง แต่เบาสบาย และเรื่องราวการเดินทางจากทะเลเหนือสู่จานอาหารที่เปี่ยมด้วยความประณีตแบบยุโรปอย่างแท้จริง อันดับที่ เจ็ด ปลาฮาลิบัต ปลาเนื้อขาวยักษ์จากมหาสมุทรเหนือ ที่เชฟทั่วโลกหลงรักเพราะเนื้อสัมผัส firm แต่ละมุน และรสสะอาดแบบธรรมชาติ เมื่อโดนไฟแรง ผิวจะกรอบกำลังดี แต่เนื้อด้านในยังฟูฉ่ำ เหมาะทั้งการ sear roast หรือจับคู่กับซอสเนยเลมอนและไวน์ขาวแบบยุโรปชั้นสูง ปลาชนิดนี้อาศัยในทะเลลึกเขตเย็น โตช้า มีอายุยืน ทำให้การประมงต้องใช้ระบบโควต้าควบคุมอย่างเข้มงวด supply จึงถูกจำกัดโดยตั้งใจเพื่อรักษาระบบนิเวศ นั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราคาสูงถึงราว สองพัน บาทต่อกิโลกรัมในตลาดนำเข้า แต่ก็ยังมี demand สูง เพราะผู้บริโภคและเชฟไว้ใจได้ว่าเนื้อจะคงรูปสวย รสหวานละมุน ไม่คาว และนำไปปรุงได้หลากสไตล์ ในไทย เรามักเห็นฮาลิบัตในร้านไฟน์ไดนิ่งและโรงแรมระดับสูง เพราะเป็นตัวทดสอบฝีมือเชฟที่เรียบแต่ละเอียด ถ้าคุมไฟและความชื้นได้ดี กลิ่นเนยเลมอนจะชัด เนื้อฟูแน่น เผยความพรีเมียมแบบที่หลายคนยอมจ่ายเพิ่ม ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติ แต่ยังเป็นเพราะเรื่องราวความยั่งยืนจากระบบโควต้า ที่ทำให้ทุกคำมีคุณค่ามากกว่าอาหารจานหนึ่ง อันดับที่ หก ปลา swordfish หรือปลากระทงดาบ เพชฌฆาตแห่งทะเลเปิด ผู้ถือดาบปลายปากเป็นอาวุธล่า พุ่งเฉือนผิวน้ำด้วยความเร็วสูง มันคือปลาทะเลสายอพยพที่เดินทางไกลข้ามมหาสมุทรทั้งแอตแลนติก แปซิฟิก และอินเดีย ใช้อวัยวะสร้างความร้อนเฉพาะจุดใกล้ตาและสมอง ทำให้มองเห็นและตอบสนองได้ไว แม้อยู่ในน้ำลึกเย็นจัด จึงทำหน้าที่เป็นผู้ล่าระดับสูงรักษาสมดุลห่วงโซ่อาหารในทะเลอย่างสำคัญ และเพราะความแข็งแกร่งเหล่านี้เองทำให้เนื้อปลากระทงดาบโดดเด่นราวปลาสเต็กโดยธรรมชาติ ชิ้นหนา เส้นใยแน่น ทนไฟแรงได้ดี รสหวานสะอาด จับคู่กับเนย เลมอน หรือซอสสมุนไพรได้กว้าง เชฟทั่วโลกหลงรักเพราะคุมระดับความสุกแบบมีเดียมได้ง่าย เนื้อไม่แตกและไม่แห้ง แต่ความพรีเมียมก็มีราคา มันถูกจับจากทะเลเปิดด้วยเรือลองไลน์ระยะทางไกล ต้นทุนเชื้อเพลิงสูง ต้องมีระบบแช่เย็นและการคัดเกรดเข้มงวด แถมยังมีโควต้าควบคุมการประมง ทำให้ supply ไม่ยืดหยุ่น รวมถึงต้องตรวจสอบโลหะหนักและใบรับรองต่างๆ กว่าจะขึ้นมาบนจานได้ ราคาจึงสูงถึงประมาณกิโลกรัมละ สองพัน บาทในตลาดพรีเมียม แล้วทำไมคนถึงยอมจ่าย เพราะมันให้ประสบการณ์แบบสเต็กปลาแท้ๆ ผิวกรอบ เนื้อแน่น ฉ่ำ รสกลางที่กินง่าย และมีภาพลักษณ์นักล่าแห่งทะเล ที่ทำให้จานอาหารดูมีเรื่องราวมากขึ้น ปลากระทงดาบจึงกลายเป็นปลาที่ให้ทั้งรสชาติ คุณภาพ และความพรีเมียมในคำเดียว อันดับที่ ห้า ชีนุกแซลมอน หรือคิงแซลมอน คือปลาป่าระดับราชา ที่ทั้งเชฟและคนรักอาหารทั่วโลกยกให้เป็นสุดยอดแซลมอน เนื้อหนา ไขมันแทรกวิ่งเป็นลายสวย รสเข้มลุ่มลึก และกลิ่นหอมแบบเนยธรรมชาติ จนแค่เห็นก็รู้ว่าเป็นของพรีเมียม ราคาในไทยแต่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว ราชาแห่งแซลมอนตัวนี้เริ่มชีวิตในลำน้ำเย็นใสของ阿拉สกาและแคนาดา ก่อนออกสู่ทะเลเปิดเพื่อโตเต็มวัย แล้วว่ายกลับทวนกระแสน้ำแรงหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อวางไข่ พลังงานที่ใช้ในการเดินทางไกล สะท้อนออกมาเป็นไขมันดี ที่ทำให้รสชาติเข้มข้นและเนื้อชุ่มฉ่ำกว่าแซลมอนชนิดอื่น ชีนุกแซลมอน ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อเส้นใยละเอียด ไขมันสอดแทรกสูง ทำให้คุมไฟง่าย จะกริลผิวกรอบ เนื้อในฉ่ำ หรือจะเสียให้หอมเนย ก็ออกมาดีแทบไม่พลาด สีเนื้อส้มแดงจากอาหารธรรมชาติยังสวยแม้ปรุงสุก เป็นปลาที่เสิร์ฟออกจานไหนก็ดูหรูทันที ชีนุกแซลมอนราคาแพง เพราะเป็นปลาป่าฤดูกาลสั้น จับได้จำกัดตามสภาพธรรมชาติ ต้องควบคุมความเย็นเข้มงวดตั้งแต่เรือถึงจาน และมี demand จากทั่วโลก โดยเฉพาะไซส์ใหญ่ ไขมันสวยจากแหล่งจับชื่อดัง ที่มักถูกแย่งซื้อก่อนเสมอ ผู้คนยอมจ่ายเพราะได้ทั้งรสชาติที่ลุ่มลึก texture ที่คงรูปดี มีโอเมก้า สาม และโปรตีนคุณภาพสูง รวมถึงเรื่องราวของการเดินทางว่ายทวนน้ำตามธรรมชาติที่ทำให้ทุกคำมีความหมาย ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่คือการลิ้มรสชีวิตของปลาป่าระดับตำนาน อันดับที่ สี่ Yellowfin Tuna หรือปลาทูน่าครีบเหลือง คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของทะเลเขตร้อน นักล่าน้ำเปิดที่เดินทางไกลตามกระแสน้ำอุ่น อาศัยความเร็วและครีบเหลืองยาวเป็นเอกลักษณ์ เพื่อไล่ล่าเหยื่ออย่างปลาเล็กและปลาหมึก ชีวิตที่ต้องว่ายน้ำตลอดเวลาทำให้เนื้อของมันแน่น firm และคงรูปดีเยี่ยม จนกลายเป็นปลาที่เชฟทั่วโลกหลงรัก เพราะจะทำซาชิมิ ซูชิ หรือย่างไฟแรงก็ให้สัมผัสฉ่ำสะอาดและรสกลางที่เข้าถึงง่าย ในตลาดโลก Yellowfin Tuna คือปลาที่มี demand มหาศาล อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น และไทย เป็นผู้ผลิตหลัก แต่เพราะต้องจับไกลกลางทะเล เปิดเครื่องเรือหนัก ใช้แรงงานและระบบแช่เย็นคุณภาพสูง ต้นทุนจึงไม่ธรรมดา อีกทั้งยังมีโควต้าและกฎความยั่งยืนทำให้ supply ไม่สามารถเพิ่มตามใจได้ เมื่อรวมกับการแข่งขันซื้อจากซูชิ และร้านสเต็กทะเลทั่วโลก จึงดันราคาให้สูงขึ้น ปัจจุบันในไทยคุณภาพดีจะอยู่ราวกิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทตามฤดูกาลและเกรด แล้วทำไมผู้คนยังยอมจ่าย เพราะมันคือปลาสเต็กที่กินง่าย เนื้อแน่น ผิวกรอบในฉ่ำ รสสะอาด และปรุงได้หลากหลาย ตั้งแต่ญี่ปุ่น เมดิเตอร์เรเนียน ไปจนทาโก้สไตล์อเมริกัน อีกทั้งภาพลักษณ์นักล่าทะเลเปิด และสีเนื้อที่สวยโดดเด่น ทำให้ทุกจานดูพรีเมียมขึ้นทันที จึงไม่แปลกที่ Yellowfin Tuna จะเป็นปลาที่ทั้งเชฟและผู้กินต่างตามหา ทั้งรสชาติ ประสบการณ์ และเรื่องราวที่มาพร้อมในหนึ่งคำเดียว อันดับที่ สาม ปลาฟุกุหรือปลาปักเป้าญี่ปุ่น หรือที่หลายคนรู้จักในฐานะราชาแห่งความเสี่ยงที่ถูกควบคุม คือหนึ่งในอาหารที่สะท้อนความประณีตระดับสูงของวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ฟุกุเป็นปลาทะเลจากน่านน้ำเย็นของญี่ปุ่นและเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ มีเสน่ห์จากเนื้อขาวโปร่ง สัมผัสเด้งใส และรสที่บางเบาแต่ชัดเจน ความพิเศษอยู่ที่มันมีสารพิษเตตราโดท็อกซินในอวัยวะบางส่วน ทำให้การเตรียมต้องอาศัยเชฟที่ผ่านการฝึกนานหลายปีและมีใบอนุญาตเฉพาะ การแล่ต้องละเอียดแม่นยำระดับศิลปะ โดยเฉพาะซาชิมิแบบบางโปร่งที่จัดเรียงเป็นลวดลายงดงาม ราคาของฟุกุสะท้อนความหายากและทักษะขั้นสูง ทั้งค่ามาตรฐานความปลอดภัย ห้องครัวเฉพาะทาง ฤดูกาลจับที่จำกัดรวมถึงแรงงานฝีมือระดับไคเซกิ จึงทำให้ฟุกุบางชนิดมีราคาสูงได้ถึงราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อกิโลกรัม และชุดมื้อฟุกุในญี่ปุ่นก็มักเริ่มต้นราว ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เยนต่อคน แม้ราคาจะสูง แต่ผู้คนยังอยากลองชิม เพราะนี่คือประสบการณ์ที่ผสมความระทึกเล็กๆ ความไว้ใจต่อเชฟ และความประณีตของครัวญี่ปุ่นชั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน ฟุกุไม่ได้เป็นแค่ปลาหนึ่งตัว แต่เป็นเรื่องเล่าทั้งระบบ ตั้งแต่วินัยของคนครัว ความใส่ใจในรายละเอียด ไปจนถึงสัมผัสบางเบาที่หลายคนอยากลิ้มลองสักครั้งในชีวิต มันจึงกลายเป็นมื้อประสบการณ์ที่คุ้มค่าแก่การจดจำ และเล่าต่อได้อย่างภาคภูมิใจ อันดับที่สอง ปลากลาสอีน หรือปลาไหลแก้ว คือระยะลูกปลาไหลที่มีลำตัวโปร่งใสเหมือนแก้ว ถือเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่แพงที่สุดในโลก เพราะหายาก จับได้ตามฤดูกาลเท่านั้น และยังเป็นวัตถุดิบระดับไฮเอ็นด์ของญี่ปุ่นและสเปน โดยราคาตลาดโลกอาจสูงถึง สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียว ในเชิงชีววิทยา กลาสอีนคือวัยอ่อนของปลาไหลยุโรป ซึ่งเกิดจากไข่ที่ถูกวางในทะเลซากาโซ ตัวอ่อนจะมีรูปร่างเหมือนริบบิ้นโปร่งใส ก่อนพัฒนาเป็นกลาสอีนและว่ายเข้าสู่แม่น้ำ ระยะนี้ทั้งสั้น เปราะบาง และจับได้ยากมาก ทำให้ปริมาณในตลาดมีจำกัด ด้านการปรุงอาหาร กลาสอีมีเนื้ออ่อน ละเอียด และรสจืดละมุน จึงนิยมทำเมนูเรียบง่าย เช่น ต้มโชยุในญี่ปุ่น หรือผัดกระเทียมในสเปน และมักเสิร์ฟในร้านระดับมิชลิน การกินปลาที่ใสเหมือนแก้วนี้จึงไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือประสบการณ์หรูหราครั้งหนึ่งในชีวิต ที่มันแพงมาก เพราะยังไม่มีใครเพาะพันธุ์เชิงพาณิชย์ได้สำเร็จ จึงต้องพึ่งการจับจากธรรมชาติอย่างเดียว ปริมาณน้อย ดีมานสูง และถูกมองว่าเป็นอาหารพรีเมียม ส่งผลให้ราคาพุ่งไม่หยุด ผู้คนยอมจ่ายแพงเพื่อรสสัมผัสที่แตกต่าง คุณค่าทางโภชนาการ และภาพลักษณ์สุดพิเศษที่ทำให้มื้ออาหารธรรมดา กลายเป็นประสบการณ์ระดับ luxury อย่างแท้จริง อันดับที่หนึ่ง ปลาบลูฟินทูน่า นักล่าแห่งทะเลเปิดที่กลายเป็นราชาแห่งโต๊ะอาหารระดับโลก ร่างกายทรงพลังของมันถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วและการอพยพไกล ทำให้เนื้อแน่น ฉ่ำ และมีไขมันแทรกที่ให้รสลุ่มลึกแบบเนยธรรมชาติ ปลาชนิดนี้เป็นปลาทะเลขนาดใหญ่ที่อพยพข้ามมหาสมุทร ล่าฝูงปลาเล็ก คุมสมดุลห่วงโซ่อาหาร และเติบโตช้าจนต้องบริหารประชากรอย่างระมัดระวัง เสน่ห์ที่ทำให้คนทั่วโลกหลงไหลอยู่ที่คัดของเนื้อ ตั้งแต่อากามิที่รสเข้มสะอาด ชูโทโร่ที่สมดุลสวย ไปจนถึงโอโทโร่ที่ละลายในปากเหมือนเนยธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ปรุงได้ตั้งแต่ซูชิ ซาชิมิ ทาทากิ ไปจนถึงสเต็กที่ผิวกรอบในฉ่ำอย่างลงตัว ราคาสูงลิ่ว สูงสุดแตะถึง สามแสนห้าหมื่น บาทต่อกิโลกรัม สะท้อนทั้งความหายาก ต้นทุนจับกลางมหาสมุทร การคุมโซ่เย็นแบบพรีเมียม และ demand จากตลาดซูชิระดับโลก ทำให้บลูฟินกลายเป็น delicacy ที่ไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่คือประสบการณ์ความตั้งใจของเชฟ และวัฒนธรรมอาหารที่ผู้คนยกให้เป็นที่สุดของปลาทะเลอย่างแท้จริง และนี่คือ เก้า อันดับปลากินได้ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก หวังว่าคุณจะได้เห็นโลกของอาหารพรีเมียมในมุมใหม่ และเข้าใจว่าทำไมปลาบางชนิดถึงกลายเป็นของหายากที่คนทั้งโลกตามหา หากคุณชอบคลิปแบบนี้ หรืออยากให้เราทำอันดับเรื่องไหนอีก อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทึ่งไปพร้อมกัน และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ